สวัสดีค่ะ ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวปีมะแมค่ะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ณัฏฐ์ได้ทำการเลือกไพ่เอาไว้แล้วนะคะ ทั้งหมด หก ใบแทน หก เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ ฝากช่องทางการติดตามด้วยนะคะ ก็เข้าไปดูใน description ได้เลยทั้ง Facebook และใน YouTube ใน Facebook เนี่ยมีการไลฟ์สดด้วยนะคะ ช่วงวันอังคารและวันศุกร์ค่ะ หลังจากละครภาคค่ำจบแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถเข้าไป ติดตามไปถามดวงไปตอบไปถามตอบกันได้นะคะ ใน Facebook Fanpage ได้เลย โอเคค่ะ วันนี้นะใช้ไพ่ทั้งหมด สามสำรับนะคะ ในการที่จะดูดวงในช่วงของเดือนนี้ค่ะดวงของคุณอาจจะมาเร็วหรือว่ามาช้ากว่าปกตินะคะ อันนี้จำเป็นที่จะต้องสังเกตตัวเองดีๆนะคะ ณัฏฐ์เปิดไพ่ทั้งหมด หก ใบแทน หก เรื่องราวนะคะ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็น หก ใบนะ แต่เป็น หก ใบที่ครอบคลุมมากๆเลยค่ะ แล้วก็จะเปิดไพ่เพิ่มเติมให้อีกด้วย เปิดไพ่ก่อนนะคะ พร้อมกันหมดเลย สำหรับชาวปีมะแม่ค่ะ เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ไพ่ใบแรกแทนตำแหน่งของความเป็นตัวตนของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ไพ่ใบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ คุณให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นิดนึง บางทีอะค่ะอาจจะมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวหรือว่าคนที่คุณรัก หรือว่าคนรอบข้างที่คุณแคร์นะคะ มากหน่อยก็เป็นไปได้เหมือนกัน ดังนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เอาไว้ด้วยค่ะ เปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมนะคะอ่าได้ไพ่ใบนี้ค่ะ คุณถ้าเกิดว่าใครที่มีคู่แล้วมีแฟนแล้วคุณอาจจะมีเกณฑ์การตั้งครรภ์ก็ได้ ฮอร์โมนเปลี่ยนค่ะ หรือว่าการมีเอ่อฮอร์โมนเปลี่ยนหรือว่าสมดุลในร่างกายมันเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ส่งผลกับสภาวะจิตใจและอารมณ์ของคุณด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังด้วยค่ะ และบางทีอะค่ะ คือณัฏฐ์รู้สึกว่าไพ่ใบแรกอะมันคือการทะเลาะกัน และส่วนไพ่ใบที่สองนั่นคือสิ่งที่มันอยู่ภายในอะค่ะ มันจะต้องได้รับการปลดปล่อยและได้ได้รับการออกมาว่าเออสรุปว่าความในใจอาจจะเป็นตัวเขาคนคนใกล้ตัวของคุณก็ได้ หรือแม้แต่กระทั่งตัวคุณก็ได้นะคะ ที่จะต้องเอามันออกมาแล้วอะจะต้องพูดมันออกไป เพราะไม่งั้นมันก็จะแบบมันมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ณัฏฐ์ขอพูดลักษณะนิสัยของชาวปีมะแมสักนิดนึงนะคะ คนปีมะแมเนี่ยเป็นคนที่มีความเป็นศิลปินสูงมาก อีกอย่างหนึ่งคุณค่อนข้างที่จะมีพรสวรรค์ค่ะ และรักธรรมชาติ ดังนั้นนะคะ ยังมีความคิดสร้างสรรค์อีกต่างหาก อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนุ่มนวลและมีและมีมารยาทที่ดีงดงามด้วย ทำให้มีคนมากมายมาหลงรักคุณหรือว่ามาชื่นชอบคุณนะคะ คือเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าคนปีนี้ค่ะไม่ค่อยมีคนเกลียดสักเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคนเกิดปีมะแม่เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีความมั่นใจถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรใหญ่ๆเข้ามาให้คุณจะต้องตัดสินนะคะคุณก็ไม่อยากที่จะตัดสินใจมันด้วยตัวคนเดียวหรือว่าปัญหาอะไรหนักๆนะคะคุณต้องการให้มีคนมาตัดสินใจแทนคุณ ถ้าเกิดยิ่งมีคนมาแทนคุณได้คุณก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะจะเป็นในลักษณะนี้นะสำหรับชาวปีมะแม่ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะโดยรวมลักษณะที่นิสัยของคุณเนี่ยก็คือณัฏฐ์รู้สึกว่า คุณค่อนข้างที่จะยึดเขาเรียกว่าอะไรอะยึดยึด ภาพลักษณ์ของตัวคุณมากเป็นพิเศษนะคะชอบในเรื่องของความสวยงามหรือว่าภาพลักษณ์ของตัวเองนะ อีกอย่างนึงค่ะสิ่งที่สิ่งที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นั่นคือบางทีบางครั้งนะคะชาวปีมะแม่อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความกังวลใจมีความลังเลใจหรือว่าวิตกกังวลใจมากกว่าปกตินะคะ โอเคเมื่อพูดถึงความเป็นตัวตนของคุณแบบนี้แล้วนะคะเปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มให้หนึ่งใบดูดูซิว่าไพ่คำแนะนำอยากจะบอกว่าอะไรค่ะ คำแนะนำที่ เก้าสิบสาม นะคะบอกว่าบางครั้งเราจำเป็นที่จะต้องออกมาจาก comfort zone ของตัวเองบ้างอ่าคือมันเป็นลักษณะนิสัยของคุณคือคุณไม่ค่อยคือคุณคือมันเหมือนมันเป็นสิ่งที่คุณ safe ที่สุดแล้วคุณมีความสุขอะกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่แล้วคุณจะออกมาจาก comfort zone ทำไมแต่ไพ่บอกมาว่าบางครั้งเราจำเป็นที่จะต้องออกมาจากพื้นที่ปลอดภัยของเราบ้างของเราบ้างนะคะแล้วบางทีคุณอาจจะได้เห็นอะไรแปลกใหม่หรือว่า ได้มีมุมมองแปลกใหม่จากเรื่องเดิมๆที่คุณเคยคิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนี้ค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินนะคะการเงินน่ะนะจะพุ่งเป้าไปในเพราะว่าตัวไพ่มันขึ้นมาเหมือนกับคนที่มีหนี้สินหรือว่าคนที่มีรายจ่ายที่เป็นรายจ่ายรายจ่ายที่ ที่ฟิกเอาไว้แล้วว่าคุณจะต้องจ่ายในแต่ละเดือนนะคะค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรเหมือนกันที่ผ่านมาคุณผ่านมันมาได้แบบ หนักพอสมควรคือแบบถูลู่ถูกกลางแต่สุดท้ายก็คือผ่านมันมาได้ค่ะและในช่วงของเดือนกรกฎาคมมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละสภาพบรรยากาศก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะคะเปิดไพ่เพิ่มเติมให้หนึ่งใบค่ะ ในไพ่ใบนี้นะคะคือบางครั้งอะค่ะทุกอย่างคือคุณต้องทำด้วยตัวคนเดียวค่ะคุณต้องตัดสินใจทั้งๆที่คุณไม่ได้อยากทำเลยนะหรือว่าคุณรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างค่ะอีกอย่างนึงอะค่ะบางทีตัวคุณอาจจะต้องเหมือนแบบต้องรับงานนอกอะเพื่อที่จะหารายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะในเรื่องของการงานการงานของชาวปีมะแม่นะคะสิ่งที่คุณทำอยู่นะรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญและชำนาญในสิ่งที่คุณทำนะเพราะว่ามีคนค่อนข้างที่จะสนใจคุณค่ะอีกอย่างนึงนะคะคุณทำมันได้แบบชิลๆและสบายๆเลยนะในเรื่องของการงานเปิดไพ่ขยายเพิ่มค่ะ แล้วก็บางทีในช่วงนี้นะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะหาความรู้เพิ่มเติมหรือว่าการถ่ายทอดวิชาความรู้ที่คุณมีอยู่ก็เป็นไปได้อันนี้ได้สองกรณีเลยนะคะหมายความว่าโอเคคุณเชี่ยวชาญแล้วแหละแต่คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเก่งมากขึ้นคุณต้องการที่จะ up level ของตัวเองมากขึ้นแบบนี้ค่ะหรือในขณะเดียวกัน สิ่งความองค์ความรู้ที่คุณมีอยู่คุณสามารถถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้นะคะในช่วงของเดือนกรกฎาคม ขอเปิดไพ่คำแนะนำให้หนึ่งใบนะคะสำหรับชาวปีมะแมค่ะ ดูซิว่าไพ่คำแนะนำอยากจะบอกว่าอะไร คำแนะนำที่ แปดสิบหก นะคะบอกว่าให้ลดอัตราตัวตนของตัวเองลงให้ได้ให้ลดอัตราตัวตนของตัวเองลงให้ได้เพราะในตัวเนื้อคือจริงๆอ่ะมันก็ต้องขึ้นอยู่กับงานนะคะมันต้องขึ้นอยู่กับงานว่าบางงานอ่ะเราจำเป็นที่จะต้องฟังคนอื่นบ้างแต่ว่าบางงานอันนั้นคือเราต้องเป็นเมนหลักเราต้องเป็นคนจัดแจงหรือโดยเฉพาะกับงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์คำว่าลดอัตราตัวตนของตัวเองลงให้ได้อะค่ะนัทรู้สึกว่ามันเหมือนมันก็เป็นการเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะสำหรับชาวปีมะแมเพราะจากไพ่ใบแรกคือให้ออกมาจากคอมฟอร์ทโซนซะบางทีอะค่ะการที่คุณลดมันลงมาหรือว่ามองมองเรื่องนี้ในอีกมุมนึงอะค่ะบางทีคุณอาจจะเห็นอะไรบางอย่างและคุณอาจจะสามารถใช้ ความคิดต่างหรือว่ามุมมองต่างอะมา มามาทำให้ผลงานของคุณสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะนะคะก็ชาวปีมะแมนะคะส่วนใหญ่งานของคุณจะเป็นงานแนวการใช้ความคิดสร้างสรรค์การใช้จินตนาการต้องมีอารมณ์ศิลปินมาอยู่แล้วอย่างเช่นสมมุติถ้าเกิดเป็นออกแบบเนี่ยค่ะก็ต้องผลงานการออกแบบของคุณก็ต้องมีความเป็นอาร์ติสต์สูงมากเลยแบบเนี้ยนะคะทีนี้นะขอเปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบนะสำหรับคนที่กำลังว่างงานอยู่เรามาดูกันนะคะว่าคนที่ว่างงานคุณจะมีเกณฑ์ได้งานไหมในช่วงของเดือนกรกฎาคม ได้ไพ่ใบนี้ค่ะถามว่าจะได้งานหรือเปล่านัดคิดว่าน่าจะได้นะคะแต่มันเป็นงานที่ไม่ค่อยค่าตอบแทนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ค่าตอบแทนอาจจะน้อยไปหน่อยเท่านั้นเองคือทำเต็มเต็มนะแต่ได้ค่าตอบแทนไม่ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าสำหรับใครคนว่างงานนะคะนัทก็จะบอกว่ามีอะไรให้ทำไปก่อนเนาะ โอเคค่ะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของความรักค่ะความรักเนี่ยจริงๆมีหลายรูปแบบมากๆนะคะนัทจะเริ่มต้นจากคนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วมีคู่มั่นก็ได้นะคะหรือว่ามีคู่ชีวิตคู่สามีภรรยาเริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วก่อนค่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วในช่วงนี้นะคะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำตัวเป็นเด็กค่อนข้างที่จะมีความงี่เง่างอแงไอ้ตอนที่ดีก็ดีน่ารักเชียวแต่อีตอนที่งี่เง่างอแงนะคะก็วุ่นวายมากเลยทำให้หงุดหงิดใจมากๆเลยนะคะอ่ะโอเคเปิดไพ่เพิ่มซิดูซิว่าจะยังไงต่อมีความเอาแต่ใจสูงมากมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่เป็นฝ่ายทนมาตลอดและทนมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งอะค่ะนัทรู้สึกว่าน่าจะเป็นเดือนกรกฎาคมนี่แหละมันน่าจะเกือบจะทนไม่ไหวแล้วทั้งๆที่จริงๆอ่ะมันก็เริ่มเดิมๆนะคะปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆที่ผ่านมาทนได้แต่ณตอนนี้ค่ะมันเริ่มจะทนไม่ได้แล้วดังนั้นมีสติให้มากๆนะเพราะจากไพ่คือไพ่ ช่างเหมือนกัน อะไรขนาดนี้ คือเหมือนฉากฉากเดียวกันอะแต่แค่เปลี่ยนกาลเวลาว่า ฉันจะทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วนัทก็รู้สึกว่าพุ่งเป้าไปในไปในเรื่องของความรักโดยตรงด้วยพุ่งเป้าไปในเรื่องของความสัมพันธ์โดยตรงด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดในปีมะแมดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นตัวคุณนะที่เป็นฝ่ายที่อดทนอะไรเงี้ยค่ะลองหาวิธีแก้ดูซิ จะทำยังไงเปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบค่ะ วิธีแก้จะต้องทำยังไง อ่ะได้ไพ่ไปข้อแรกเลยนะคะอาศัยการช่วยเหลือจากผู้อื่นอาศัยการช่วยเหลือจากคนที่คู่ของคุณก็ฟังคนเนี้ยเคารพนับถือคนคนนี้เหมือนกันจากผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วนัทก็มองว่าผู้ใหญ่เขาก็พร้อมที่จะช่วยนะคะเพียงแต่คุณไม่ได้เข้าไปขอความช่วยเหลือจากเขาอะค่ะเขาพร้อมที่จะช่วยแบบเต็มที่นะเพียงแต่คุณไม่เข้าไปเท่านั้นเอง เปิดไพ่คำแนะนำให้หนึ่งใบค่ะดูซิว่าจะยังไงต่อไป คำแนะนำที่เจ็ดสิบหกคือนะรู้สึกว่าวันนี้ไพ่คำแนะนำทำหน้าที่ได้ดีมากนะคะหลายคลิปมากๆเลยมันก็แค่ช่วงเวลาแย่ๆเท่านั้นเองอะ ขอพูดอีกทีนึงนะคะมันก็แค่ช่วงเวลาแย่ๆเท่านั้นเองอืม จบแล้วไม่อธิบายเพิ่มเติมแล้วนะคะนะรู้สึกไพ่คำแนะนำค่อนข้างที่จะชัดเจนมากต่อมาค่ะเรามาพูดถึงความรักของคนโสดกันบ้างนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยจริงๆแล้วมีหลายสถานะนะเริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทตามมาด้วยคนโสดที่แอบชอบคนอื่นเขาแบบมีคนในใจอะนะคะ สองกรณีนะสามารถฟังควบกันไปได้เลยแล้วก็อันสุดท้ายก็คือคนโสดที่มีคนคุยนะคะแต่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เริ่มต้นจากคนที่โสดสนิทก่อน นะคะ คนที่โสดสนิทนะตอนนี้อ่ะคือ อืม คุณ เริ่มคิด แบบจริงจัง ว่าชีวิตคุณนะคะหรือว่า คิด ว่าคู่ของคุณอ่ะควรที่จะเป็นคนแบบไหน ถ้าไม่ใช่ไทป์ที่คุณต้องการคุณอาจจะตัดทิ้งไปทันทีคุณจะไม่เสียเวลากับความรักเพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะจริงจังแล้วไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะคะขอขยายเพิ่มอีกหนึ่งใบค่ะ สำหรับคนที่โสดสนิท อืมคนคนนั้นน่ะเขาอาจจะค่อนข้างที่จะอาจจะทำงานในลักษณะของเชิงวิชาการนะคะถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์นะก็ต้องเป็นนักวิจัยคือมันต้องเป็นเชิงวิชาการอย่างเช่นคุณหมอ เอ่อคุณครูทนายความอะไรที่มันต้องแบบวิชาการจ๋ามากๆค่ะอันนี้คือสิ่งที่คุณชอบแล้วคุณก็อยากที่จะได้คนแบบนี้ค่ะมามันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะคิดหนักนะคะสำหรับชาวปีมะแม่สำหรับคนโสดนะ ถามว่าในช่วงนี้มีเกณฑ์ว่าจะมีคนแบบนี้เข้ามาหรือเปล่า อ่าโอกาสที่จะมีอ่ะมีเพราะมันเหมือนกับอันจริงเอาเอาอันที่จริงนะลูกก็รู้สึกไพ่ใบนี้มันจะคล้ายๆกับลักษณะของกฎแห่งแรงดึงดูดเหมือนกันนะคะเพราะว่าพอคุณจินตนาการไว้แล้วว่าคุณอยากที่จะได้คนประเภทไหนดังนั้นคุณก็จะเสาะหามองเห็นแต่คนแบบนี้ค่ะและในช่วงของเดือนกรกฎาคมมีโอกาสที่จะได้เจอคนคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นการเจอกันแบบที่แบบรักแรกพบอะค่ะก็เป็นไปได้เหมือนกันนะสำหรับคนที่เลือกเอ่อสำหรับคนโสดสถานะที่โสดนะคะต่อมาค่ะ เปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบนะคะสำหรับคนโสดที่แอบชอบเขาดูซิว่าจะเป็นยังไงต่อไปคนที่แอบชอบเขานะคะ ช่วงนี้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะคะคือมันเหมือนกับว่าบางทีเผลอๆคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันหรือว่าฉันจะเดินไปบอกเขาดีว่าฉันรู้สึกดีๆกับเธอเปิดไพ่เพิ่มให้หนึ่งใบนะคะดูซิว่าถ้าฉันรู้สึกดีๆกับเธอแล้วฉันไปบอกเธอตรงๆจะเป็นยังไงบ้างวิไม่โอเคเลยอ่ะอย่าพึ่งนะคะให้ใจเย็นๆเข้าไว้ก่อนรอไปก่อนนะแล้วก็อาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลานี้นะคะให้เก็บความรู้สึกดีๆเอาไว้ก่อนเพราะบางทีอะไปสืบดูหรือยังว่าคนคนนั้นนะเขามีคนคุยหรือยังหรือว่าเขามีตัวจริงแล้วหรือยังอะไรแบบนี้ค่ะถ้ามีแล้วณัฏฐ์อยากที่จะให้ถอยออกมานะไม่ว่าคุณจะชอบแค่ไหนไม่ว่าคุณจะแบบรักแอบแอบชอบเขาแอบมองเขามานานแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วแสดงว่าคือผิดที่ผิดเวลานั่นเท่ากับว่าไม่ใช่นะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเปิดไพ่หนึ่งใบนะโอ้ยหมายความว่านะตอนนี้คุณเริ่มจะไม่ค่อยโอเคแล้วอะคือจากคล้ายๆไพ่ใบแรกเลยนะคะคือณัฏฐ์รู้สึกว่าคุณก็อดทนมามากพอสมควรนะคะจนจนนะตอนนี้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมอะค่ะคุณรู้สึกว่ามันน่าจะไม่มีหวังแล้วบางทีเราอาจจะถอยความสัมพันธ์ลงมาเหลือเป็นแค่เพื่อนกันไปก่อนณตอนนี้ก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเทียนอ่ะมันยังมีควันอยู่เนี่ยใช่ไหมคะแสดงว่าคุณสามารถต่อต่อมันได้แบบง่ายๆอะค่ะคือต่อติดอาจจะเว้นช่วงไปสักพักหนึ่งให้เวลาต่างคนต่างคิดนะทั้งตัวคุณและตัวเขาว่าเอ้ยสุดท้ายแล้ว ปัญหามันอยู่ที่อะไรสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็มีคือณัฏฐ์รู้สึกว่ามีโอกาสที่จะกลับมามียังมีโอกาสอยู่นะแต่อาจจะต้องให้เวลากับตัวเองอย่างที่ณัฏฐ์บอกไป ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุที่จำเป็นที่จะต้องระมัดระวังบ้างค่ะสำหรับในเรื่องของสุขภาพนะคะช่วงอันแรกเลยสุขภาพนั่นคือนอนไม่ค่อยหลับนอนไม่ค่อยพอนะคะตอนกลางคืนเนี่ยมักจะฝันร้ายหรือว่าคิดมากจนนอนไม่หลับเลยส่วนคิดเรื่องอะไรคิดเรื่องเงินนะไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยคิดเรื่องเงิน คิดเรื่องอนาคตคิดเรื่องความมั่นคงซึ่งบางทีมันก็ไกลไปนะคะสำหรับไอ้สิ่งที่คุณคิดอะคือด้วยความที่ชาวปีมะแม่คุณเป็นคนที่วิตกกังวลอยู่แล้วอะค่ะดังนั้นมันก็ยิ่งทำให้คุณเครียดเข้าไปใหญ่เลย relax นะคะพยายาม relax ให้ได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าคุณคิดมากแบบนี้ หนทางอะบางทีหนทางมันอาจจะเป็นแค่เส้นผมบังภูเขาอะค่ะแต่เพราะว่าคุณแบบมันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันดูอึมครึมไปหมดอยู่ในเมฆหมอกไปหมดนะคะหมอกหนามากแล้วคุณจะเห็นทางออกมันได้ยังไงจริงๆอะทางออกอะมันมีนะคะเพียงแต่ว่าคุณเลือกที่จะ คือคือมันไม่ใช่เลือกหรอกมันมันเป็นเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรมันมันอึมครึมอะมันไม่ มันไม่สดใสอะดังนั้นมันก็เลยจะไม่เห็นหนทางดังนั้นอย่าเครียดนะคะดังนั้นค่อยๆคิดไปทีละเรื่องเครียดเรื่องอะไรวิธีการเขียนมาเลยเป็นข้อๆนะคะเสร็จแล้วก็ถ้าเรื่องไหนฉันจัดการไม่ได้ตัดทิ้งไปก่อนนะคะโอเคค่ะสำหรับในเรื่องของอุบัติเหตุ คือจริงๆในเรื่องของอุบัติเหตุอะค่ะก็แค่แบบให้ระมัดระวังช่วงเวลากลางคืน สมมุติว่าไปเดินไปไหนมาไหนคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ให้ระมัดระวังการแบบเอ่อฉกชิงวิ่งราวหรืออะไรเงี้ยด้วยนะคะ หรือว่าการเดินไปไหนมาไหนคนเดียวก็พกอุปกรณ์ป้องกันทางที่ดีที่สุดก็คืออย่าไป ต่อมานะคะ เรามาดูในเรื่องของจุดอ่อนของคุณค่ะ จุดอ่อนของคุณก็ยังคงเป็นเรื่องของการเงินนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งจุดอ่อนของคุณก็คือในเรื่องของความรู้สึก ช่วงนี้ใจบาง เซนซิทีฟสุดเอ่อคือ fail ก็ fail สุด ดีใจก็ดีใจสุด บางครั้งมันก็ดูสุดโต่งมากจนเกินไป พยายามเดินทางสายกลางเข้าไว้นะคะ ณัฏฐ์ดูซิว่าจะยังไงต่อไปเนี่ย เปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มให้หนึ่งใบนะคะ ไพ่คำแนะนำนะคะ บอกว่า คำแนะนำที่ สี่สิบหก นะ <laughs> นัทไม่เคยเปิดไพ่ใบนี้มานานแล้วนะคะ เขาบอกว่าหมอดูช่วยได้แค่ชี้แนะ แต่สิ่งที่จะช่วยคุณได้ดีที่สุดก็คือตัวคุณเอง ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเอาใหม่ พูดอีกหนึ่งรอบนะคะ คำแนะนำที่ สี่สิบหก นะคะ หมอดูช่วยได้แค่ชี้แนะ แต่สิ่งที่จะช่วยคุณได้ที่สุดคือตัวคุณเอง ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันต่อในเรื่องของ โชคลาภ โชคลาภณัฏฐ์รู้สึกว่าแบบจัดหนักเลยนะ มีนะคะ มีโชคอยู่นะคะ เอ่อ พอบอกคำว่าจัดหนักปุ๊บไม่ใช่ว่าโหมีบ้านขายบ้านเพื่อที่จะมาซื้อสลากกินแบ่งไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ณัฏฐ์รู้สึกว่ามีเกณฑ์อยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภอยู่ค่ะ โชคลาภในที่นี้ข้อแรกเลยอาจจะมาจากบรรพบุรุษนะ เอ่อ มรดก พ่อแม่แบ่งให้หรืออะไรต่างๆนานา และโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ดังนั้นสามารถซื้อได้ค่ะ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ อืมยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะสำหรับชาวปีมะแม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องบอกก่อนเลยนะว่าการอ่านไพ่แบบนี้มันเป็นการอ่านไพ่แบบ general reading อะนะคะ คือการอ่านไพ่แบบโดยรวมและองค์กว้าง ไม่ใช่ชาวปีมะแมทุกคนจะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลหมดทุกคน มันไม่ใช่แบบนั้น มันขึ้นอยู่จังหวะและโอกาสแล้วก็บุญบารมีที่คุณสร้างมาด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวปีมะแม ใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากดวงของคนทั้ง สิบสอง นักกษัตริย์แล้ว ณัฏฐ์ยังมีดวงของคนทั้ง สิบสอง เดือนเกิด ดวงของคนทั้ง เจ็ด วัน และดวงของคนทั้ง สิบสอง ราศีด้วย คุณสามารถเข้าไปเลือกดูเลือกฟังกันได้เลยนะคะ แล้วก็ที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย นั่นก็คือ Pick a Card ค่ะ Pick a Card ของณัฏฐ์ไม่มีวันหมดอายุนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตหยิบขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาให้ดูเลยว่า Pick a Card มีหัวข้ออะไรบ้าง จริงๆมีเยอะมากๆเลยนะคะ ร้อยกว่าแล้วนะคะ ร้อยกว่าแบบเยอะมากนะคะอ่ะตัวอย่างเช่นนะคะ อี พี ล่าสุดที่เพิ่งทำไป ดวงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม Pick a Card เป็นการดูดวงแบบกึ่งส่วนตัว ดังนั้นคุณเป็นคนเลือกกล่องไพ่เองนะคะ คือจริงๆมีหลากหลายหัวข้อเอาเป็นว่าคุณไปเลือกเองแล้วกันนะ เชื่อว่าต้องมีสัก ห้าหก หัวข้อแหละที่คุณถูกใจ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภครบเลยนะคะ ขึ้นอยู่ที่คุณว่าคุณจะสนใจหัวข้อไหน สำหรับวันนี้ค่ะต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ และใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดให้ณัฏฐ์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ